สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง นะครับช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอดาวโจนส์วีไอพีนะครับดาวโจนส์วีไอพีของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์วีไอพีก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกคืนทุกคืนนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะของยามครึ่งนะครับใครยังไม่นอนก็ลุ้นได้ใครนอนแล้วก็มาลุ้นตอนเช้านะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามเลยนะครับอ่ะจดเข้าไปเลยนะครับดาวโจนส์วีไอพีเด่นหกกับเจ็ดนะ สองหกหกสองสามหกหกสามสี่หกหกสี่ เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ ชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับให้หนึ่งชุดวินด้วยนะเพราะมันชอบมาชุดวินนะครับส่วนตัวเด่นใครชอบเอาไปรูดไปวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ เน้นที่เจ็ดนะตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอานะครับให้เวลา สามชั่วโมงพอไหม ถ้าไม่พอเพิ่มให้อีก จดเลยนะครับหมดไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเหลืออีกสองชั่วโมง เหลือเวลา หนึ่งนาที จดทันไหม เพราะช่องอาจารย์จะมีเฉพาะสมาชิกที่อายุเก้าสิบขึ้นไปทั้งนั้นเลย เก้าสิบร้อย ครับให้เวลาอยู่ จดเอาเฉพาะหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ก็พอนะแล้วเราไปจับคู่กันเองได้นะครับ สองหกหกสอง สามหกหกสาม สี่หกหกสี่ ห้าหกสี่หกหกสี่พอนะ โอเคครับตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเที่ยงคืนครึ่งก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะก็คือเงินเงินเงินโชคโชคความเฮงความเฮงนี่แหละเนาะครับเงินไหลมาเทมานะครับไม่เจ็บไม่จน มั่งคั่งมั่งมีนะครับตามนี้เลยครับสวัสดีครับ